อะไรเอ่ย นั่งก็ห้อย ยืนก็ห้อย ร้อยทั้งร้อยเป็นของผู้ชาย
ห้าม
ผิด
ไม่รู้
ผิด
ไม่ใคร
ถูกต้อง เกาะอะไรหาดูยาก
ไม่รู้
ผิด
เกาะขนหนู
ผิด
เกาะอก
เกาะอกอะไร
เกาะอกผู้หญิง
เกาะอกผู้หญิงอะไร
ลูด
รูดอะไรผิด
เกาะอกรูด
ถูกต้อง คนอะไรมีขาขวาแค่ข้างเดียว
คนทั่วไป
ถูกต้อง พระอะไรจูบผู้หญิงได้
พระศรีพระมัมเพน
ผิด
พระเอก
ถูกต้องทำไมนาฬิกาเดินไม่ตรง
เพราะ
ผิด
เขาเดินไปวงกลม
ถูกต้อง พระอะไรมีแต่ให้
พระพุทธรูป
ผิด
พระประดาน
พระอะไรนะ
พระประดาน
ผิด
พระกระดาน
ผิด
พระประธาน
ถูกต้อง นักฟุตบอลแมนยูแข่งกับลิเวอร์พูลถามว่าใครทำประตู
ทั้งสองทีม
ผิด
นักเตะ
ช่างทำประตู
ถูกต้อง พิธีกรจัดรายการทำไมต้องพกปืน
เอาไปยิงคน
ผิด
เอาไปยิงคำถาม
ถูกต้องทำไมจังหวัดกระบี่และสตูลถึงเป็นหนี้
เพราะติดหนี้
ผิด
ตัง
ตังอะไร
เพราะติดตัง
ถูกต้อง งานอะไรทำแค่ลวกๆก็รายได้ดี
มาม่า
ผิด
ขายก๋วยเตี๋ยว
ถูกต้องทำไมผู้ชายถึงชอบผู้หญิงผมยาว
เพราะผมจะมัดใจคุณ
ผิด
เพราะผมจะดูแลเธอ
ผิด
เพราะผมจะดูแลคุณ
ผิด
เพราะเธอจะดูแลผม
ถูกต้อง ผู้หญิงอะไรมีความต้องการสูง
ผู้หญิงมักเยอะ
ผิด
ขี้ขี้ขี้
ผิด
ผู้หญิงเตี้ย
ถูกต้องม้าร้องยังไง ถูกต้อง ลิงร้องยังไง ถูกต้อง แมวร้องยังไง
เมียวเมียว
ถูกต้อง หมาร้องยังไง ถูกต้อง นกร้องยังไง
จิ๊บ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 
ถูกต้อง เป็ดร้องยังไง
วับวับวับ
ใช่ไหม
ใช่
ถูกต้อง กิ้งก่าร้องยังไง ใครว่ากิ้งก่าร้องถูกต้องคอมเมนต์กันมาเลย สัตว์อะไรห้ามอ่านหนังสือ
ไม่รู้
ผิด
แกะ
ถูกต้อง รถอะไรมี30วัน
รถตู้
ผิด
รถยนต์
เพราะ
ของรถรถยนต์
ถูกต้องทำไมบางคนถึงเจ็บหนังหัว
เพราะหนังหัว
ผิด
เพราะผมสีกัดสี
ผิด
เพราะผมหยิก
ถูกต้อง บนท้องฟ้ามีอะไร
มีดาว
ผิด
สือ
ผิด
มีสะดือ
ถูกต้อง หนูอะไรโง่ที่สุด
หนูมันโง่
ผิด
หนูไม่รู้
ถูกต้อง มีเงินอยู่100 บาท จะซื้ออะไรให้เป็น300
M102กระป๋อง
M150 2กระป๋องถูกต้อง
ใช่
พี่น้อง3คนขี่ควายกลับบ้านคนพี่นั่งหัว คนกลางนั่งกลาง คนน้องนั่งท้าย ควายจะหนักตรงไหนมากที่สุด
ตรงหัว
ผิด
ตรงกลาง
ผิด
ไม่รู้ไม่ใช่ควาย
ถูกต้องคำศัพท์ยอดฮิตต่อไปนี้ มีความหมายว่าอย่างไรช็อต feel
จดคำพูดขัดอากาศเหรอ
ผิด
คำพูดขัดคนอื่นขัด
ถูกต้อง สู่ขิต
ไม่รู้
ผิด
ไปตาย
ถูกต้อง ขิง
อวดอ่ะ
ถูกต้อง นาตาชา
ไม่รู้
เพชร เพชร
สอง
สอนรู้สอนเห็น
ถูกต้องบ้ง
อยากโดนต่อย
เพชร
แก
เพชร
ไม่รู้
เพชร
ไม่รู้
เพชร
บงกี
เพชร เพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าบ้งแปลว่าอะไร คอมเมนต์กันมาเลย สะกดคำภาษาอังกฤษของสัตว์ต่อไปนี้ มด
ANT
ถูกต้อง นก ผิด
BIRD
ถูกต้อง สุนัข
DOG
ถูกต้อง วัวตัวผู้
OX
ถูกต้อง แมว
CAT
ถูกต้อง คำไทยต่อไปนี้ ยืมมาจากประเทศใด คูปอง
ญี่ปุ่น
ผิด
ฝรั่งเศส
ถูกต้อง การบูน
ประเทศไทย
ผิด
อาหรับ
ถูกต้อง เต้าหู้
จีน
ถูกต้อง บุฟเฟ่
ฝรั่งเศส
ถูกต้อง กะละมัง
ไทย
ไทย
ผิด
ตีไ
กะอะไร
ผิด
โปรตุเกส
ถูกต้องกะปิ
พม่า
ถูกต้อง ซุกี้ยากิ
คีมอน
ผิด
ญี่ปุ่น
ถูกต้อง ปลาหายใจทางไหน
จมูก
ผิด ผิด
เหงือก
เอาดู
เงือก
ถูกต้อง กระดาษสาทำจากต้นอะไร
ต้นสา
ถูกต้อง ม้าน้ำตัวเมียอุ้มท้องกี่วัน
9 เดือน
ผิด ผิด
รู้
28 ถึง 30 วัน
ผิด
ตัวเมียไม่ได้อุ้มท้องตัวผู้ต่างหาก
ถูกต้อง ดวงอาทิตย์มีสีอะไร
สีเหลือง
ผิด
สีส้ม
ผิด
สีขาว
ถูกต้อง สัตว์ต่อไปนี้ร้องยังไง ไก่
เอกเอกเอก
ถูกต้อง วัว
รู้
ผิด
มอ
ถูกต้อง ช้าง
แปลนแปลน
ถูกต้อง ลิง ถูกต้อง ชะนี
เออไม่รู้
ผิด
ไม่รู้
ผิด
ไม่รู้
ผิด ถูกต้อง งู ผิด
เออไม่รู้
ผิด ผิด เพื่อนๆคิดว่า งูร้องยังไง งูร้องได้ไหม คอมเมนต์กันมาเลย